เกี่ยวง่ายๆแต่ได้ชัวร์ผมเกี่ยวง่ายๆเลยแค่ครึ่งกึ่งกลางเนี้ย ปึ๊บ โอ้ยมีมีมีโอ้ยสู้สู้ โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยาอยู่ยาอยู่ ก็สวัสดี เอฟ ซี ของมันปันทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาตกปลาคันไม้ไผ่แต่ว่า คันไม้ไผ่ที่ว่าคือนี่ผมไปตัดมาใหม่ นี่ เอาแบบง่ายๆนะครับผมจะมาตกปลาช่อนโดยการใช้คันไม้ไผ่เนี่ย และเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น ตัวทากหรือไม่ก็เรียกว่าแมงลิ้นหมา นี่ครับ ก็วันนี้ผมรับหน้าที่จะไปปักเบ็ดละส่วนมันปันก็จะไปตกคันไม้ไผ่กลางน้ำไป นะฮะ ก็แบ่งหน้าที่กัน วันนี้ก็มาดูผมตก คันไม้ไผ่ด้วยปลาช่อนกันปักปักคันไม้ไผ่ มาเราชมกันครับ นี่ครับตัวเบ็ด นี่ตัวทาก เกี่ยวง่ายๆแต่ได้ชัวร์ผมเกี่ยวง่ายๆเลยแค่ครึ่งกึ่งกลางเนี้ย ปึ๊บ เห็นไหมฮะ เนี่ยเกี่ยวแค่นี้พอ เกี่ยวกึ่งกลางเลย แล้วปล่อยให้ปลามาลากไปเองยังไงมันก็หนีออกไปไม่ได้หรอก ตอนนี้เราก็ ปัก เบ็ดคันไม้ไผ่ปลาช่อนเสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือก็ รอคอยเวลา นั่งดูปันปันตกคันไม้ไผ่ไป ปันบอก เมื่อกี้ได้สองตัว ช่วงที่ผมเดินไป ปักเบ็ด ปลาช่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมารอชมว่าปลาช่อนมันจะกินอีกหรือเปล่า ก่อนหน้านี้คือ มันกินไปแล้วสองตัว ก่อนที่ผมจะถ่ายนะครับ เนี่ย ตัวก็ไม่ค่อยใหญ่มากแต่ไซส์ใช้ได้อยู่นะ นี่ปลาช่อน ก็เดี๋ยวมารอดูต่อครับ
ตอนนี้ปันก็เริ่มหย่อนแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าตรงข้ามปันมีป้ามาตกปลา ปันถามว่าได้ไหม ป้าก็บอกว่ายังไม่ได้เลยหนู <laughs> โอ้ นี่นะคะ เก็บไส้เดือนไปเลย มันก็จะหย่อนไปนะ ไม้เยอะมาก กลัวมันติดมากเลย ปลาน่าจะตื่นอยู่เพราะว่าปันเพิ่งแบบ จะเสียงดังมานะคะ ดอกเล็กมา มื้อนึงได้ค่ะ เมื่อเมื่อกี้หนูเดินมาข้างทางอะหนูก็เจอมาสามดอกแต่เป็นดอกเล็กนะคะ ฉันก็ไปตรงๆนี้แหละจ้า <laughs> ตากล้องถามว่าปันนั่งยังไง ฉันก็บอกว่า ปันก็บอกว่าฉันก็นั่งตรงๆนี้แหละจ้ะ ถ้ามันเจอมันก็กินง่ายๆเลยนะคะแบบ เอาไปเลย สงสัยตรงเฟี้ยงยกลงบ่อยๆ เพราะปันรู้สึกว่าเมื่อกี้ปันเฟี้ยงไปปุ๊บมันเอาเลย <laughs> หลายคนถามว่าปันใช้ทุ่นลึกไหม มันก็ลึกอยู่นะคะ เพราะจุดที่ปันตกอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันลึกมาก ฉะนั้นปันก็ต้องใช้ทุ่นลึกๆ ปันคือเราวัดน้ำไม่ได้แล้วตรงเนี้ย น้ำลึกเกิน นี่ทุกคนเห็นไหม ทุ่นกับ ระดับน้ำนี่อยู่ลึกมากนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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 ไว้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  วิวิอยู่จมไปเลยค่ะเฮ้ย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 โอ้ยเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนทุกคน อุ้ยเห็นไหม พอมันจะเห็นพอมันเห็นมันกินง่ายๆเลยนะคะนี่นี่นี่อ้าวหลุดพอดี โอ้ย นี่ ไซส์ใหญ่ด้วยนะ
เมื่อกี้ พี่ที่ตกคันไม้ไผ่อยู่บอกว่าปลาติดแล้ว พอดีผมอยู่ไกลผมก็ไม่เห็น ติดจริงเปล่าไปดู ผมก็เห็นมันดิ้นอยู่นะแต่ไม่รู้จะอยู่อีกเปล่า โอ้คันตึงเลยอะ จะมีตัวเปล่า โอ้ยมีมีมีโอ้ยสู้สู้ โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ ยาอยู่ยาอยู่ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งมา โอ้ ตัวใช้ได้ตัวใช้ได้ ทุลักทุเลนะฮะ มาคนเดียว นี่หูย ตัวใหญ่อะ โอ้ ใช้ได้เลย โอ้หมานครับหมานมาแล้วตัวแรกครับกับคันไม้ไผ่ที่ปักไว้ อืม ใส่เท้าแขนผมนะยายูยายู โอเคครับเดี๋ยวปลดปลาก่อน อืมใหญ่จริง ทุกคนคันเดิมมันติดอีกแล้วครับ <laughs> อะไรเนี่ยมันไม่กลัวคนเลยพี่เขาตกปลาอยู่ข้างๆด้วยนะ มันมาอีกแล้ว เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้ง อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ใช่ไหมพี่ อยู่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  อุ้ยอุ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยดึงไปเลยดึงไปเลยดึงดึงมาดึงมาดึงมา เฮ้ยสายเท่ากันเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยเล็กกว่าเดี๋ยวเมื่อกี้หน่อยนึง กินคันเดิมอีกแล้ว กินไว้จัด ห่างกันประมาณห้านาทีได้ มานะครับเหยื่อตัวนี้ นี่ เหยื่อนี้แหละของชอบปลาช่อนเลย เนี่ย เนี่ยเกือบตัวเกือบเท่าขวดเลยดูดิ เนาะ ใช้ได้อยู่นะครับไซส์สวยเลย โอเคเดี๋ยวขอเวลาปลดปลาก่อน ตอนนี้เราก็จะไปดูคันที่เหลือนะครับ ว่ามันโดนหรือเปล่า เงียบ ตรงนี้เงียบ ไม่มีวี่แววอะไรเลยหย่อน ไม่ตึง ไปดูคันต่อไป หรือว่าไม่มีตัวก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ย คันนี้ตึงแปลกๆครับ อุ๊ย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  มันจะมีตัวเนาะมีขยับด้วย ใช่ป่าวะ ขอดูหน่อยนะมีตัวไหมมี โอ้โห ช่อนน้อย เล็กจัด ดู เนี่ย ท้ายเท้านี่โป๊เท้า มันเล็กไปเดี๋ยวจะปล่อยก่อนนะครับ ปลากินเบ็ดข้างๆผมนะฮะ เนี่ยตรงเนี้ย ผมวางไว้แล้วมัดเชือกไว้เนี่ย มันกินอะ ไม่รู้มีตัวเปล่า อ้าวติดเลย โอ้แสดงว่าไม่มีตัวแล้ว โอ้ติดเลย โอ้ไม่ทันเลย มาลักไปติดซะแล้ว อะ ถ้าสั้นๆมีตัวเปล่า โอเค เหมือนจะไม่มีตัวแล้วนะครับพาไปติดละ คันนี้รู้สึกว่า มันตึงแปลกๆนะครับ แต่ก็ไม่เห็นอาการจะดุงจะดิ้นอะไรเลยนะ หรือว่าผมคิดไปเองเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย เอ ใช่ไม่ใช่ เห็นเอ็นป่ะครับมันตึงนะ เนาะ อ่าจริงด้วยมันกินไปแล้ว หมดเลย โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ปันปันเห็นปลาช่อนกินเหยื่อนะครับผม นี่มันปันอยู่ตรงนี้เองเนี่ยผมก็ปักอยู่ข้างข้างหลังมันปันปันปันบอกให้บอกเร็ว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  เร็ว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 ไหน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  อยู่เปล่าอยู่เปล่า อยู่ไหม ตึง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  อยู่เปล่าอยู่เปล่า เฮ้ยอยู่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 โอ้โอ้โอ้ยโอ้ อยู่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  กินลึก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  อ่า ได้แล้วครับ อีกตัวหนึ่ง นี่ก่อนจะกลับบ้านนะเนี่ยเพราะว่าเหยื่อหมดพอดี แม้ยังหมานอยู่ยังได้ตัวหนึ่งนะครับ สงสัยจะเป็นตัวปิดฉากพอดี มันปันเห็นมันดิ้นคัน คันโกงๆนะครับ นี่ ได้ตัว ไปครับเดี๋ยวเรากลับไปสรุปผลงานกัน
สวยๆทั้งนั้นเลย
มาสรุปผลงานกันนะครับ อันนี้ผลงานปันด้วยคันไม้ไผ่นะครับ ของผมก็ คันไม้ไผ่เช่นกัน แต่เป็นคันคันไม้ไผ่
นี่ โอ้
แบบปักหน้าดินนะครับ นี่ ผมได้
วิปลาช่อนไซส์เดียวกันเลยอะเนอะ
ปลาช่อนไซส์ หนึ่งสองสามห้าตัว ไอตัวเล็กที่บอกว่าจะปล่อยคือปล่อยไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่ามันกินลึกไปหน่อย
อืม
นี่ เอาไปเทียบ
นี่ของไป
เทียบไม่ติดเลยนะครับ ดูดิ
โอ้ยอยากกินปลาช่อนมานานแล้วได้กินปลาช่อนแล้วโอ้ยเอาไปแกงเนาะโอ้ยหิวข้าวมากเลยตอนนี้
โอ้ชอบใจปลาช่อนมากกว่า
อืม
ใช่ไหมปลานิลได้เยอะกว่าอีกนะ
โอ้ปลาช่อนโอ้โหได้ปลาช่อนห้าตัวเลยอะ ตัวเล็กตายไปแล้วเนาะ
นี่นะครับ อ่า ก็เสร็จเสร็จจากการตกปลาปันปันก็ไปรับจ็อบวิ่งวินต่อนะครับผม มาดู เสื้อพร้อม
<laughs> นี่เห็นไหมปันได้เยอะนะ
ตอนแรกตอนเช้าไม่ได้เลยนะครับ
นี่
มาได้เอาช่วงบ่ายเนาะ
ใช่
อืม โอ้ก็ถือว่ายังได้ได้ทั้งปลาช่อนปลานิล
อ่ะยังได้กับข้าวก็ถือว่ายังได้กับข้าว
โอเค
อืม
ก็นี่ครับสรุปผลงานทั้งสองแบบเลยทั้งคันไม้ไผ่ทุ่นลอยกับคันไม้ไผ่หน้าดินนะครับ นี่ ฝากติดตามด้วยนะครับ
กลับบ้านแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ